หงแดงลิเวอร์พูลหลังพลาด สอง แต้มอย่างน่าเสียดายในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้และล่าสุดโดนอาร์เซนอลจี้เหลือแค่ สี่ แต้ม วันนี้กับการเปิดแอนฟิลด์เจอกับวูฟแฮมตันวอนเดอร์พวกเขาจะสามารถเอาชนะและฉีดหนีอาร์เซนอลได้ เจ็ด แต้มเท่าเดิมหรือไม่ และท็อตแนมฮอสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสภาพทีมที่ไม่สมประกอบวันนี้จะออกมาหน้าไหน คลิปนี้ผมชวนทุกคนมาวิเคราะห์ครับ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปแล้วชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มที่คุณเห็นด้านล่างนี้เลยนะครับ Facebook Fanpage TikTok YouTube ติดตามกันเยอะๆนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมหรือเครื่องดื่มอะไรก็ตาม ที่อยากให้ช่วยโปรโมทก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้ข้างล่างนี้เช่นกันนะครับ โอเคครับ ผมขอเริ่มที่คู่แรก หงแดงลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับหมาป่าวูฟแฮมตันวอนเดอร์นะครับ คู่นี้เจอกันเนี่ยเราจำได้เกมแรกที่บ้านของวูฟเนี่ยเป็นหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เล่นไม่ดีนะครับแม้กระทั่งโมซาร่าเนี่ยออกทะเลด้วยซ้ำนะครับก่อนจะมายิงได้จากจุดโทษที่เป็นประตูชัยในเกมนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีนะครับและช่วงหลังๆลิเวอร์พูลก็ ดูตื้อเหมือนกันนะในเกมล่าสุดเนี่ยถ้าเราไปดูสถิตินะครับส่วนหนึ่งเราก็ต้องชมว่าเอเวอร์ตันทำได้ดีแต่ ทีมอย่างลิเวอร์พูลครับที่ประกอบไปด้วยคาฟเฟนแบกแมสลิเตอร์ โมซาร่ากัปโปดีอาร์ตมันไม่ควรสร้างโอกาสตลอดทั้งเกม เก้าสิบ นาทีแค่ หก ครั้งมันน้อยมากนั่นคือสถิติที่โอกาสยิงน้อยที่สุดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เลยนะครับก็เกมนี้ก็น่าจะต่างออกไปแต่ผมมองว่าทีมส่วนใหญ่ครับเมื่อเขาเห็นเขาเรียกอะไรวะพิมพ์เขียวในการเจอกับลิเวอร์พูลว่าเฮ้ยเจอลิเวอร์พูลต้องเล่นแบบนี้นะเพื่อปิดโอกาสในการทำเกมหรืออะไรของลิเวอร์พูลเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้วูฟแฮมตันวอนเดอร์เองก็จะเล่นไม่ต่างจากเอเวอร์ตันที่เจอกับลิเวอร์พูลในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ถามว่าแล้วจะเอาอยู่ไหมผมก็มองว่าการไปเยือนกับการเล่นในแอนฟิลด์ต่างครับเมื่อลิเวอร์พูลกลับมาเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาจะมีความมั่นใจมีเสียงเชียร์อะไรมากมายและล่าสุดการโดนอาร์เซนอลจี้มาเหลือแค่สี่แต้มพวกเขาอยู่เฉยไม่ได้นะครับเอาว่าถ้าวันนี้พวกเขาสะดุดแล้วนำเหลือแค่ห้าแต้ม อะไรที่คิดว่าง่ายมันก็จะไม่ง่ายอะไรที่คิดว่าจะแบเบอร์ก็จะกลายเป็นเรื่องยากนะครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงของลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับจัดเต็มได้เพราะว่าการสัปดาห์พวกเขาก็ไม่มีโปรแกรมอะไรเนาะอลิสันเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูนะครับเซนเตอร์ฟันไดโคนาเต้ ประจำการเนาะขวาเทรนต์นะครับซ้ายโรเบอร์สันกลางสองตัวเป็นคาเฟนแบกกับแมสลิเตอร์หน้าเป้าในหน้าต่ำเป็นโซบอสไลน์หน้าซ้ายกัปโปหน้าขวาเป็นโมซาร่าและหน้าเป้าวันนี้น่าจะกลับมาใช้ดาวินนูนเยส ผมมองว่าจะเป็นบอลหน้าเดียวครับวูฟแฮมตันวอนเดอร์ก็คงได้แต่หมัดสวนนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์พูลชนะได้นะครับและน่าจะชนะได้มากกว่าหนึ่งประตูด้วยเพราะว่าต้องเรียกความมั่นใจและเกมรุกเองเนี่ย ต้องเอาหน่อยนะครับจะไปพึ่งพาโมซาร่ามากเกินไปก็ไม่ได้นะครับตัวอื่นๆนะครับ ดาวินนูนเยสกาโปก็ต้องช่วยซาร่ายิงได้เยอะๆนะครับเรียกความมั่นใจหน่อยเนาะก็ผมเชื่อว่าคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับลิเวอร์พูลชนะครับทีนี้ไปที่คู่แมนยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคู่ที่ อันดับตอนนี้นะ โอ้โห ใกล้เคียงกันมากนะครับ ใกล้โซนหนูหนีตกชั้น แมนยูไนเต็ดมี ยี่สิบเก้า แต้มอยู่อันดับที่ สิบสี่ นะครับ สเปอร์อยู่ สิบห้า มี ยี่สิบเจ็ด แต้ม เท่ากับว่าถ้าวันนี้นะครับ ใครชนะจะขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ สิบสอง เพราะเมื่อคืนนี้เอเวอร์ตันสามารถบุกไปชนะคริสตัลพาเลซได้แล้วก็มี สามสิบ แต้มเท่ากัน ถ้าแมนยูชนะแมนยูจะมี สามสิบสอง และแซงทั้งพาเลซและเอเวอร์ตัน ถ้าสเปอร์ชนะก็จะไปมีแต้มเท่ากับพาเลซและเอเวอร์ตันแต่ประตูได้เสียดีกว่า เพราะฉะนั้นใครแพ้อยู่ สิบห้า ใครชนะขึ้น สิบสอง แค่นั้นนะครับ ถ้าเสมอก็อยู่ที่เดิมนะครับ ถ้าเสมอเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็จะอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนนะครับ ทีนี้ถามว่ารูปเกมจะเป็นอย่างไร สเปอร์ด้วยความเป็นสเปอร์เราเห็นอยู่แล้วครับว่าเมื่อพวกเขาจะมีผู้เล่นที่ พิกลพิการขนาดไหน อังเก้ก็จะเล่นเกมรุก แต่ต้องบอกว่าวันนี้ความกดดันของอังเก้อยู่ในจุดที่แบบสูงสุดแล้วนะครับ ความเป็นจริงผมคิดว่าเขาจะโดนปลดตั้งแต่แพ้แอสตันวิลล่าเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเสียไปถึงสองถ้วยใน สี่ วันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ อังเก้ก็คงจะจัดเต็มที่สุดที่ทำได้ แต่ในขณะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหสภาพผู้เล่น ผมงงมากเลยนะครับ มีโปรแกรมแข่งไม่เจ็บ พอไม่มีโปรแกรมแข่งได้พักหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ ดันมาเจ็บตอนซ้อม อามัดเดียโลปิดเทอม ผมแม่งงงไปไก่ตาแตกไหนจะอูกาเต้เมนูคอริเออร์นี่แผนกเกมรับทั้งนั้น แผนกแดนกลางทั้งนั้นครับ เจ็บหมดเลย ผมก็งงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ อะไรมันจะเจ็บได้ขนาดนั้น นะครับ งงเป็นไก่ตาแตก แต่ ยังไงก็ต้องสู้ครับ วันนี้แดนกลางของแมนยูไนเต็ดก็คงต้องใช้ สอง ผู้เฒ่าอย่างคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็ คาเซเมโร่นะครับสิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูผมเชื่อว่าน่าจะเป็นโอนาน่าเป็นประตูนะครับ เซนเตอร์ สาม ตัวลิซันโดไม่พร้อมก็คงเป็นโยโรแม็กไกวแล้วก็เดลิกนะครับวิงแบ็กซ้ายผมเชื่อว่าจะเป็น ดาโลแหละนะครับ แล้ววิงแบ็กขวาก็เป็นดอกูนะครับ แล้วก็กลาง สอง ตัวก็น่าจะเป็นคาเซมิโร่กับอิริเซนแต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะมีใครสักคนถูกดันไปตรงกลางอาจจะเป็นมัสรีก็ได้นะครับ เพราะมัสรีเนี่ยสารพัดประโยชน์นะ แดนบนก็เป็นบรูโน่ ฟ r นันเดสกับอเลฮาโด กานาโชนะครับ และหน้าเป้าเป็นลาสมุดฮอยลุน วันนี้ก็จะมีเด็กโดนดันขึ้นมาหลายคนนะ เด็กจะชุด สิบแปด อย่างที่เราเพิ่งได้จากอาร์เซนอลมาก็จะถูกดันขึ้นมาในวันนี้ ส่วนสเปอร์ก็วิคาริโอกลับมานะครับ ดันโซกับเกรเป็นเซนเตอร์ ปอโรขวา สเปรนซ้าย เบิร์กกราวบิซูมาแล้วก็เป็นทังกูตรงกลาง ครูเซฟสกี้ มาติเตล แล้วก็ ซอนเฮอร์มินเป็นแดนบน ก็เชื่อว่าเกมนี้จะสนุกนะครับ ผมว่าคู่นี้จะยิงกันเยอะ ต่ำๆมีให้เห็นนะสี่ประตูนะครับ อาจจะ สอง สอง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง อะไรเงี้ยไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นแมนยูไนเต็ดโดนถล่มเลยก็ได้นะครับ ก็สนุกแน่นอนวันนี้นะครับ ส่วนคู่ลิเวอร์พูลน่าจะไม่ได้สนุกอะไรมากมาย แต่ชนะแบบชิวๆส่วนคู่แมนยูกับสเปอร์สะเดาแน่ครับวันนี้แล้วก็จะจบลงด้วยการมีสกอร์กันเยอะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะนะ สเปอร์ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ แต่สถิติฤดูกาลนี้สเปอร์ดีกว่าเนาะก็เชื่อว่า ยิงกันเยอะแล้วกันนะ แล้วก็แมนยูไนเต็ดน่าจะทำได้ดีที่สุดแค่เสมอในวันนี้นะครับ กด กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะ